สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
บุฟเฟ่ข้าวมันไก่วันนี้ปุ่นนะค่ะจะแซ่บบ้าง เนื้อไก่กับเลือดไก่เนาะค่ะเอาเรียบร้อยละ ฉีกไปเรียบร้อยอันนี้นี่แตงกับต้นหอม น้ำจิ้มในหูดำเนาะเห็ด แซ่บแซ่บได้พี่น้องน้ำจิ้มข้าวมันไก่น่ะ แถมยังมีน้ำซุปอีกครบเนาะค่ะเป็นบุฟเฟ่ต์และมื้อนี้ปุ่นนะเขาเป็นหม้อสิกินหลายต้นใดปะเนี่ยเธอ <laughs> ข้าวเขานะค่ะเพื่อหุงกินคาบอื่นนะมันก็ไม่ได้หุงแบบข้าวมันไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์นาะค่ะแต่ว่าเขาเห็ดแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆมันก็เป็นข้าวมันไก่อยู่ ถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือหุงแบบอหย่างกับมันเอิญนะ
ใช่มันไก่ใช่หยัง
อืมนั่นแหละตามสูตรเพิ่น พี่น้องเบิ้ง อ่ะเอาก็ใส่อย่างลงไปอีกบัดนี้เถอะว่าสิใส่อันนี้บ้าง
เดี๋ยวแต่เอาเลย
พี่น้องไก่แบบบุฟเฟ่ต์เลย โอ้ แล้วก็ใส่เลือดไปนี่เนาะ
แม่นใส่เลย
เอาไปไม่อยู่จัดไปย่างงาม บัญญามมากิน <laughs> ผัก ผักนี่เน้นขาดไม่ได้คือแตงเนาะเธอ
แม่นเอาเลยเธอ
กินข้าวมันไก่คันว่ามีแตงคือแบบ มันบ่แซ่บสมใจนะพี่น้องต้องแตงเยอะๆ อืม มีต้นหอมแล้วก็แตง อ่ะมาบัดนี้พี่น้องมากินข้าวมันไก่นำกันค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บสุด อืม ราดเลยค่ะ
นี่ครับ สองเพลงนี้
เอ้าสอนไม่ใส่โอ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม สีก็แดงดีฮะเนี่ย มันพริกใส่พริกแดงสิแบบ
แม่น
บางร้านมันก็ออกเป็นสีดำๆเนาะ
สีดำสีเหลือง
อืม แต่ว่ารสชาติแซ่บ อันนี้ยังกินน้ำจิ้มเปลืองอยู่ก็ไปกินได้นะ ในห้างนี่คือเพิ่นจะรู้เลย มันก็สม อันนี้หิวไปเมื่อไรเนี่ย สองจานพิเศษ นี่คือกันตรงนี้ล่ะ พอห่างไปปุ๊บจะสนจะกินเมื่อกี้ย่าง อันนี้ในฟูดคอร์ทเนี่ย ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว แต่ก่อนเองบ่ค่อยมากินก๋วยเตี๋ยวปันเด็ดดิ อีหลี ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ ผัดไทย อืมอยากกินผัดไทยเนี่ย
มันจะกินมีเกี่ยวนี่
หืม
<coughs> มีเกี่ยวไปกินโดนแล้ว
อืม อืม อืมลง ข้าวหม้อหนึ่ง เฮ็ดหลายอยู่ค่ะ เฮ็ดเพื่อหลานน้ำ แต่ว่าหลานก็กินแต่น้ำซุปกับอันนี่แหละเนาะ
มือปลาเขาปลาไก่
อืม น้ำซุปกับข้าวกับไก่ เมื่อหน้าเขาลองให้เต็มสุดเด้อ ข้าวน้ำอย่างหูเขา
เนื้อหนังไก่ละต้มแล้วล่ะ
แล้วก็ใส่กระเทียมเป็นมักมันใส่
หญิง
หืม
หญิง
ถึงมัก
ไม่อยากได้สิลองให้เฮ็ดแต่เบิ่ง ต้มไก่ข้าวมัน
อืม
หม้อข้าวหุงข้าว
อืม อืม
อืมมันจะเรียบ
อืม จะพักนะ อืม มันหนักใกล้ ไม่ต้องยำบ้างอิ่มค่ะ ไม่ต้องให้งานเมื่อยๆเขาจะกินอย่างอย่างเขาก็จัดกิน สมใจเขาแหละ เรื่องกินเป็นไง เหมือนครอบครัว
หอยหลัน
อืม เพราะว่า เรื่องเสื้อผ้าหน้าแพ้เรื่องไปหันไปนี่นะ เป็นรอง เป็นคนนึงเลยบ่มีสไตล์การแต่งตัว ตั้งแต่สมัยใดแล้วพี่น้อง อืม ซุปกระแซ่บ เขาไม่ให้จัดช่วงหลายๆเขาเฮ็ดได้ปะ
แล้วก็
นี่นะ
ได้
คือว่าเนาะ
อุปกรณ์เขาไม่รู้นี่หรอ
บ่เขาให้แนวพวกนี้ เขาต้องในหุงข้าวหลาย งานหุงข้าวหลายนี่เป็นงานที่บ่ถนัดนะ เพราะว่าบ้านเขาบ่มีเตาเป็นยกเอาเมื่อ บ่มีหม้อใหญ่ กำลังเว้าถึงว่าถ้าไปเฮ็ดบุญจังซี่น่ะอืม อีหลี
อืม
ยกเว้นเราจะตั้งใจครับ แล้วก็จ้างบ้านเธอน่ะหุงข้าวให้เลยเนาะ อืม
เขาไม่เคยเห็นเช่นเนี่ยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปั้นน้ำจิ้มดีๆเลย
อืมมั้ย
ตอน
ไปนึง ร้านบ้านเรานี่เนี่ยเขาแซ่บ ถามแล้วมึงนะว่า เราไปซื้อสูตรอยู่แต่ละว่าเราไปซื้อ เขาเป็นลูกน้องเพิ่น เพราะเพิ่นไว้ใจเพิ่นก็ให้สูตรเลย เดี๋ยวแต่บัด แยกย้ายหรือว่าออกจากเพิ่นไปครับ เดี๋ยวแต่สิไปหามาค้าขายเนาะ อืม แซ่บ ก็อยากจะกินต้นน้ำจิ้มครับอันนี้มันบัง
อย่าง
อืม
เข้าอ่ะ
อืมลองกินต้นน้ำจิ้มเขา
พอดีเด้อ
ก็จนที่ว่าความสุขของคนเราต่างกันบ่เนาะ
อืม
นี่จะกินดีอยู่ดีกับเพราะละ เรื่องอื่นกับเขาอะไรที่หลัง ต้องว่าเพิ่นว่าถามว่าคิดอยากอีหยังหาแนวกินแซ่บๆไม่คิดหยังบ่ออกเลยเด้พี่น้องแบบ กินอีหยังที่แซ่บหรือเดือดดีกว่านี้
แซ่บหอม อันนี้แซ่บมากเลย
อืม
ดังขึ้นยาความ
เนี่ย แล้วมันปลูกแบบนี้แหละ
ปลูกได้ยัง
มันปลูกเอาหัวเรือมันปลูกขายต้น
ปลูกเขาต้นมันเป็นเม็ด
มะแมนเพิ่นตัดแบบเนี้ยปัก
ไม่รู้กันได้อ
เหมือนว่าเพิ่นซื้อผักหอมอยู่ร้านน่ะ ไปปลูก
ไม่มันเอาดอกมันมา เอาแล้วก็เอาเนี่ย
เออ
เอา ไปซอยใส่ลาบเนี่ยก็ค่อยรีบได้หน่อยใช่ไหม
เนี่ยมาเขากลายเป็นบ้านหนองเว้นน่ะ บ้านหลังที่เราถ้าปลูกมันปลูกอย่างนี้นะ ขนาดเรากำลังดำอยู่ สามสี่ แห้งกินกับแห้งแซ่บ
อืม
ที่สุด
อิ่มครับครับ
อืม อืม
แกงทุกอย่างครับ
แค่แต่ไม่ซ้ำสมัย
ทุกแซ่บ
เผ็ดหอม เผ็ดหอมแดง เผ็ดต้นหอมลง
ก็นั่นอยู่ดิ ต้นต้นเนาะ
อืม แล้วเติมลองมาลวกกินกับป่นแซ่บอีเนี่ย
อะไร
ต้นหอม
ต้นหอม
ว่ามันถือ ไปตลาดอะไรก็เราก็เลือกต้นหอม หรือเบิ่งเห็นคลิปหนึ่ง เพิ่นอ่ะ เพิ่นบอกว่าให้ลองลวกกินกับป่นกับหยังเบิ่งแซ่บแบบมันหวานนุ่มๆหอมๆ อืม
โอ้โหเกลี้ยงดีครับ
ความแซ่บไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้เบิ้ล
เกี่ยวเลย
ได้เบิ้ลนะนะพี่น้องแซ่บบ่แซ่บนะ ความหิวป่ะ
โอ้แซ่บแฮะ
แม่ก็บอกแม่ก็ส่งเสริมบอกว่า ยังมื้อแลงอยากให้กินข้าวสวยเนาะเพราะว่ากินพากันกินหลายค่ะมันจะหนักโพด อืมบอกว่าได้แล้วปะ
อีเมียครับ
ส่วนคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละนะค่ะพี่น้องหาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำได้ข้าวมันไก่จานใหญ่จานยักษ์มื้อ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสมัครพี่น้องนะค่ะ